ประเมินสงครามรัสเซีย ยูเครนยืดเยื้อ ดันเงินเฟ้อสูงสุดในรอบ สิบสี่ ปี ชี้ขัดแย้งรัสเซียยูเครน ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ประเมินความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนกำลังกลายเป็นเสียงใหญ่ของเศรษฐกิจโลกและไทย กระทบเงินเฟ้อสูงสุดรอบ สิบสี่ ปี ความขัดแย้งรัสเซียกับยูเครน ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ประเมินความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนกำลังกลายเป็นความเสี่ยงใหญ่ของเศรษฐกิจโลกและไทย โดยเหตุการณ์นี้ยังคงมีความไม่แน่นอนสูงมาก และผลลัพธ์ของสงครามในครั้งนี้ มีความเป็นไปได้ สามทางคือ หนึ่ง รัสเซียบุกเข้ายึดกรุงเคียฟ และโค่นล้มรัฐบาลยูเครนสำเร็จ จนบังคับให้ประเทศตะวันตกตัดการซื้อพลังงานจากรัสเซีย สอง การเจรจาหยุดยิงระหว่างยูเครนและรัสเซียประสบความสำเร็จและไม่มีการยกระดับมาตรฐานการคว่ำบาตร สาม สงครามยืดเยื้อเป็นเวลานานและแผ่วงกว้าง มาตรฐานการคว่ำบาตรเพียงพอหรือไม่ หลายประเทศในตะวันตกตอบโต้และบุกของรัสเซีย โดยมาตรฐานการคว่ำบาตรในเบื้องต้นมุ่งเน้นไปที่การอายัดทรัพย์สินของบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลรัสเซีย อายัดทรัพย์สินของธนาคารบางแห่ง ตัดสิทธิการซื้อขายตราสารหนี้ของธนาคารดังกล่าวในตลาดเงินสหรัฐและยุโรป ตัดธนาคารบางแห่งออกจากระบบสวิฟต์และตัดธนาคารกลางของรัสเซียไม่ให้ทำธุรกรรมสกุลเงินดอลลาร์ มาตรฐานการคว่ำบาตรทำให้ค่าเงินอ่อนค่าอย่างรุนแรงและจะทำให้เศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยและอาจจะเจอความเสี่ยงจากอัตราเงินเฟ้อและผิดนัดชำระหนี้อย่างไรก็ตาม เศรษฐกิจประเทศตะวันตกพึ่งพาการนำเข้าพลังงานจากรัสเซีย หากประเทศตะวันตกยังไม่กล้าหยุดซื้อพลังงาน ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของรัสเซีย จากความกังวลว่าเศรษฐกิจของประเทศจะถูกกระทบรุนแรง มาตรการต่างๆในปัจจุบัน และยังไม่เพียงพอที่จะหยุดการลุกรานจากรัสเซีย มาตรการต่อไป การใช้มาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมของประเทศตะวันตกในระยะถัดไป จะต้องพิจารณาถึงความเสี่ยงที่จะยิ่งทำให้ความขัดแย้งแผ่ในวงกว้าง และเพิ่มความรุนแรงของการลุกราน ผลกระทบย้อนกลับต่อเศรษฐกิจของตนเอง ประเทศตะวันตก จะนำมาตรฐานคว่ำบาตรทางพลังงานมาใช้ หากความขัดแย้งทวีความรุนแรงจนเกิดความเสียหาย อย่างล้นหลามสะท้อนจากท่าทีของเยอรมันที่เปลี่ยนไป ที่วางแผนจะลดการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซีย ซึ่งในกรณีที่มี การใช้มาตรฐานคว่ำบาตร พลังงาน จริงจะทำให้ราคาพลังงาน ทั้งในยุโรปและ โลกเพิ่มสูงขึ้น หากรัสเซียตัดใจตอบโต้ด้วยการลดอุปทาน ของน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติ ประเมิน ว่าทุกๆหนึ่งดอลลาร์บาร์เรลต่อวัน จะหายไปอาจจะทำให้ราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้น ยี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ดังนั้นถ้าหากน้ำมันดิบจากรัสเซียถูกตัดขาดออกจากตลาดโลกอาจจะทำให้ราคาน้ำมันดิบเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจาก หนึ่งร้อย ดอลลาร์เป็น สองร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ซึ่งในกรณีดังกล่าวจะกลับมากระทบเศรษฐกิจโลกค่อนข้างรุนแรง จากทั้งปัจจัยด้านราคาและอาจเกิดภาวะขาดแคลนวัตถุดิบในระยะสั้น ทำ เกิดการหยุดชะงัก ของภาคการผลิตได้ สงครามยืดเยื้อ ดันเงินเฟ้อเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ สงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน จะมีแนวโน้มทำให้เศรษฐกิจไทยชะลอตัว ลง ในขณะที่อัตราเงินเฟ้อจะเร่งตัวขึ้นแรงในที่สุด รอบ สิบ ปี โดยกระทบจากสงคราม เศรษฐกิจไทยในสามช่องทางหลัก การส่งออกของไทยอาจขยายตัวได้น้อยกว่าที่ประเมินไว้ ผลกระทบ ทางตรงที่ไทยจะได้รับคือการค้าระหว่างประเทศที่มีแนวโน้มชะลอลง โดยแม้ว่าสัดส่วนการส่งออก ไปยังรัสเซียและยูเครนจะต่ำ คือรวมกันประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกทั้งหมด แต่การส่งออกไปยังยุโรปที่มีสัดส่วนมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จะ